สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเพียรชาแนลนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้ก็มาในแนวทางนะคะ แนวทางดาวโจนส์นะคะ พี่น้องจ๋า มาทดลองลงวันแรกนะคะ พี่น้องจ๋าก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องก็ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ วันนี้แอดก็ ขอทดลองสูตรนะคะ ลงวันแรกนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ เอาไปเป็นแนวทางได้นะคะ แล้วก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ วันที่หกนะคะ พี่น้องจ๋า หก นะคะ เรามา มาลุ้นกันนะคะ ตีสี่เนาะพี่น้องจ๋า เดือนสามหกสี่นะคะ แนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางนะคะ หุ้นดาวโจนส์นะคะ พี่น้อง ก็ ทดลองดูนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะหมูหรือจ๋าเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ ตีสี่เนาะเพียรให้เด่นนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ที่ลงดาวโจนส์นะคะ เพียรให้เด่นนะคะ เด่นสองเนาะพี่น้อง เด่นสองนะคะ รองสามนะคะ รองสามนะคะ ลืมให้ตัวเด่นไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็มี สองนะคะ สาม หนึ่ง ศูนย์เก้านะคะ พี่น้องจ๋าก็ รับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเพียรจะเจาะสองให้นะคะ พี่น้องจ๋า สองเก้านะคะ สองแปดนะคะ พี่น้อง สองเจ็ดนะคะ สองหกนะคะ พี่น้อง สองห้านะคะ สองสี่ สองศูนย์นะคะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้าสองสี่หกเจ็ด เจ็ดตัวนะคะถ้าพี่น้องสายวิ่งสายรูดก็วิ่งได้รูดได้นะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะเจาะสามเนาะพี่น้องเนาะ สามแปดนะคะ สามเก้านะคะพี่น้อง สามเจ็ดนะคะ สามหกนะคะ สามห้า สามสี่จะมาอีกไหมเนาะสามสี่เนาะ สามศูนย์นะคะ กันหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า กันหนึ่งนะคะ หนึ่งเก้านะคะเพียรทดลองสูตรก็อาจจะมีตัวเลขเยอะหน่อยนะคะเดี๋ยวจะเน้นให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีตัวเยอะหน่อยนึงแต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะก็ขอลง เยอะหน่อยนะคะจะบางทีก็อาจจะเจาะไม่ถึงเนาะพี่น้องเนาะ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสามนะคะ เพียงก็จะเจาะให้เท่านี้นะคะตัวกันเนาะพี่น้องเนาะ เก้าสองนะคะตัวหนึ่งก็จะเจาะให้เท่านี้นะคะ เก้าสอง เก้าหนึ่งเอ้าเขียนไปแล้วสงสัยจะออกเก้าหนึ่งแล้วมั้งพี่น้อง ก็ เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะพี่น้องจ๋า เน้นก็คือตัวชอบนะคะตัวที่เพียรชอบเนาะ เด่นสองนะคะรองสามเนาะกันหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า สองแปดนะคะคือตัวที่เพียรชอบเนาะพี่น้องเนาะ สองห้า สองหกนะคะพี่น้อง ส่วนสามก็ก็ชอบสามแปดนะคะ สามหกนะคะ สามห้า สามศูนย์นะคะพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดชุดนะคะ ขอตัวเบิ้ลตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตีสี่เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะวันนี้เพียนอัดตั้งแต่วันที่ ห้านะคะตอนเที่ยงนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะวันนี้เป็นสูตรวันแรกนะคะ ก็เจาะให้สองตัวนะคะบนล่างเนาะ สองตัวบนล่างนะคะพี่น้องจ๋า ก็ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะพี่น้องจ๋า ทุกๆคลิปเลยนะคะเพียงก็จะเน้นย้ำอยู่ตลอดนะคะอย่าลืมตัวกลับนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เรามาลุ้นกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาลงอัดอีกรอบหนึ่งเนาะว่าจะหมู่หรือจานะคะ วันแรกก็ชมเพื่อเป็นแนวทางก็ได้นะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขก็ เป็นวันแรกเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับเพื่อนใหม่นะคะที่เข้ามาใหม่เนาะที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ไม่ไม่ต้องแชร์ก็ได้นะคะกด ซับสไครบ์ นะคะอย่าลืมกดกระดิ่ง ทุกการแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปในการแจ้งเตือนเนาะพี่น้อง แต่แต่ชอบมากก็คือสองห้านะคะพี่น้องจ๋า ที่ชอบมากๆก็คือสองห้าเนาะ สองห้ากับสามห้านะคะพี่น้องจ๋า ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวจะยกขึ้นให้เนาะสำหรับคนที่มองไม่เห็นเนาะแคปหน้าจอไว้ได้นะคะเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ทางช่องก็เป็นสื่อกลางนำเสนอนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้พี่น้องนะคะโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้าพี่น้อง